ลิเวอร์พูลเปิดตัวฟลอเรียนเวียตซ์สตาร์ทีมชาติเยอรมันอย่างเป็นทางการ กลายเป็นนักเตะเยอรมันคนที่ 10 ในประวัติศาสตร์สโมสร รู้ไหมว่า 9 คนก่อนหน้านี้มีใครบ้าง คลิปนี้เรามาย้อนดูกันครับ ปี 1997 คลาวไฮส์ลิดเล่ค่าตัว 1.8 ล้านปอนด์ ปี 1998 ชอน ดันดี ค่าตัว 2 ล้านปอนด์ ปี 1999 ดิฟมา ฮามัน ค่าตัว 8 ล้านปอนด์ ปี 2000 คริสเตียน ซีเก้ ค่าฉีกสัญญา 5.5 ล้านปอนด์ ปี 2000 มาคุส บับเบิล ย้ายตัวแบบฟรีเอเย่นต์ ปี 2012 ซาเมตเยซิล ค่าตัว 1 ล้านปอนด์ ปี 2014 เอมเรชาน ค่าตัว 9.75 ล้านปอนด์ ปี 2016 ลอริส คาริอูดค่าตัว 4.75 ล้านปอนด์ ปี 2020 เมลคาโม ฟอนดอฟ ซึ่งนักเตะเยอรมันที่ผ่านมาทั้ง 9 คนประสบความสำเร็จบ้าง ล้มเหลวบ้าง มาดูผลงานและให้กำลังใจฟลอเรียนเวียตซ์มาลุ้นกันในซีซั่นหน้าครับ